มีคำถามไหมนะครับช่างโรจน์จะจบไลฟ์แล้วนะครับ1ชั่วโมง5นาทีพอดีนะครับมีคำถามมาใน Facebook นะครับคุณกังวานวรกุลนะครับที่ลานะถ้าเป็นอู่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับเป็นอู่จอดรถช่างโรจน์ทำไว้หลายตัวนะส่วนใหญ่อะตอนนั้นที่ทำไว้คือเป็นโครงหลังคานะครับเป็นโครงหลังคาเหล็กอย่างเงี้ยมีหลายโมเดลมากเลยแต่มันมีตัวหนึ่งนะที่ช่างโรจน์อยากจะทำมากนะเพื่อนๆส่งมาให้ดูนะมันอยู่ใน list นะครับว่าจะทำเป็นอู่แบบทรงคล้ายๆกับ garage ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นคล้ายๆกับเหล็ก beam ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีเหล็ก beam คาดๆนะคุณพี่กังวานวรางกุลนะครับลองกลับย้อนเข้าไปดูได้ ในช่อง YouTube นะหรือว่าค้นๆในนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปใน YouTube นะจะเห็นชัดกว่านะหาง่ายกว่านะครับก็เข้าไปใน list พวกโกดังหรือว่าโครงหลังคาอู่จอดรถอะไรนี้นะครับเลื่อนๆๆขึ้นไปก็จะมีหลายโมเดลนะ10x10 ที่เพื่อนๆชอบกันก็มีนะครับแต่เสาตัวนั้นน่ะเป็นเสาเล็กนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเสาเล็กนะครับแล้วก็รับแต่โครงหลังคานะครับก็คือเป็นหลังคาอย่างเดียวอ่ะรับแต่โครงหลังคาอย่างเดียวอ่ะก่อนที่จะไปก่อสร้างก่อนที่จะเอาไปทำจะไปก่อสร้างจริงก็เอาตัวอย่างนี้ไปให้ผู้รับเหมาดูนะเอาให้วิศวกรคำนวณก่อนนะครับเอาให้วิศวกรเช็คก่อนนะรับรองแบบก่อนนะครับช่างโรจน์ทำไว้เป็นไอเดียเฉยๆนะเอาไปก่อสร้างไม่ได้นะครับเอาเป็นไอเดียเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆอยากทำคล้ายๆอย่างเงี้ยมันลักษณะมันจะทรงแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าตามันจะแบบนี้เหมือนกับช่างเล็กทำให้ดูอย่างเงี้ยนะครับว่า เจ้าของบ้านจะได้คล้ายแบบนี้นะโครงสร้างจะเป็นอะไรขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของคุณพี่ที่เอาไปใช้งานนะครับอยากจะแขวนอะไรเท่าไหร่อยากจะให้มันตรงนี้ใช้งานอะไรยังไงรับน้ำหนักมากกว่านี้ไหมหรือว่าน้อยกว่านี้ไหมช่างโรจน์อาจจะทำเยอะเกินไปทำหนักเกินไปนะครับเพื่อนๆก็เอาไปให้วิศวกรของเพื่อนดูนะแล้วก็ เอาไปคำนวณใหม่ไปออกแบบใหม่นะครับก็อาจจะไปถามตามหน่วยงานราชการที่ช่างๆเขารับงานนอกก็ได้นะอยากได้หน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยหาคนทำแบบหาคนคำนวณแบบหาคนรับรองแบบให้หน่อยนะครับก็ ลองเอาเป็นไอเดียนะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่ที่เคยทำมาเนี่ยโครงหลังคานะครับอยู่ตกที่ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 บาทโอ้โห ไม่ทำโครงหลังคางาน ชักลืมไปเลยโครงหลังคาเฉยนะประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อตารางเมตรเนี่ยนะครับก็ลองไปคูณดูนะครับเอาพื้นที่เอากว้างคูณยาวดูนะว่ากี่ตารางเมตรแล้วก็คูณไปสัก 4,000 5,000 นะครับก็อยากจะได้ประมาณนั้นนะครับก็น่าจะเป็นคำตอบแล้วนะครับ